ยนะครับ มามามาทุกคนมา หัวใจรัวๆ เคาะหัวใจรัวๆ มาพี่ๆ จ๋า เคาะหัวใจรัวๆ รัวๆ รัวๆ มาจ้า พี่แอปเปิลสวัสดีครับ พี่ธนิดาสวัสดีครับ มีเรื่องมาเม้าท์มอย พี่แฟนตา มีข่าวหยังน้อมื้อนี้ เฮ้ แหม มีข่าวดีมาบอกนะครับ พี่หญิงสวัสดีครับ พี่อะไรเนี่ย เรารกอย่างรกกนนอะไรนี่ พี่ยุ่นพรุ่งนี้ไม่มีจริง สวัสดีครับ บ่อึดมื้อนี้ข่าว พี่เรื่องทิพย์สวัสดีครับ สวัสดีพี่เรื่องทิพย์ พี่สิทธิพรสวัสดีครับ สวัสดีพี่สิทธิพรด้วยนะครับ มามาพี่ๆ เข้ามา มาเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้หน่อยเร็ว พี่ๆ เคาะจอเคาะใจให้หน่อย เคาะจอเคาะใจให้หน่อย พี่วรา พี่วออย่างนี้ วรพาดาใช่ไหม บอสัน กล้องเขาอันเขากล้องน้ำอายเนี่ยบักหลาคำแพง บักก้องวายุ เอาเดี๋ยวนี่ เขากล้องน้ำอายดูนี่ เออ I am นะครับ ถ้าเบิ่งพี่น้องพระเอกมันสิเข้ากล้องน้ำข่อยได้บ่นี่ เออ พี่ปราณี พี่หนิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่แมนบ่นี่ พี่แมนสวัสดีครับ เว้ามา เว้ามา ฮ่าฮ่า สิฟ้าวไปเอาอั่งเปาก็ โอ้ เอา เออ บอสได้ยินบอสวิกว่าเนาะ สิแจกเนาะ กล้อง เอา ผู้บ่ได้ยินวะ ก้องวายุ ก้องวายุ เอา คือได้ยินแต่เสียงลูกหน่อย
ฮัลโหล ได้ยินบ่นี่
เออ ได้ยินแล้ว เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
เอา มันคือบ่เปิดกล้องวะ
ก็เปิดดีๆ เกิดขึ้นไหม เปิดไหม เปิดดีๆ เปิดอันนี้เขาไหม เขากล้องมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
อยากเห็นกล้องน้อยเด้วะ <laughs> ว่าสิไปหาหลานก่อนพี่น้องเอ้ย มาค่ำโพด ว่าสิไปผูกแขนนั่น อันหยังก็ น้องกรวิน คือใส่เสื้ออัน คือคลินิกอันนั้น
กวิน กวิน
คือน้องกวิน โอ้ย กรวินพะนะกูก็ได้เนาะ <laughs> เออ มาแล้ว สวัสดี
โอ้ย บ่ได้ใส่เสื้อ ลืมใส่เสื้อ
เออ เออ เฮ้ย อย่าได้ อย่าได้ อย่าดิสอน เออ
ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน
อดิศร
ว่าฮัก มีสายแน่นเพิ่นจงแนว
แหม ติดใจเพลงนี่ล่ะสิ
ฮะ
ติดใจเพลงนี่บ่ ไอ้สายแน่น
นี่เห็นบ่นี่
นะ เอาเว้ย มึงล่ะลูก หลับบ่ลูก
น่าจะกินนมแล้วนะ ป้อนนม
โอ้ย
ได้เลี้ยงลูกน้อย
เออ อันนี้ อ่านคอมเมนต์ให้เราแน่นั่น อภิสรหยังเนี่ย อ่านให้เพิ่นแน่นั่น
อ่านคอมเมนต์ผมหน่อยครับ
อ่านคอมเมนต์ผมเลยพะนะ โอ้ อ่านอยู่ปานนี่บ่ได้ยินเนาะ กูเงิดไร <coughs> เอา สวัสดีหลายๆ ครับ ผมก้อง
หลายๆ ครับผมพี่น้อง
สุดหล่อที่สุดในสามโลกนะครับ มื้อนี้อยู่กับลูกน้อย
เนี่ย เอานมให้
ไห้เก่งบ่ครับ
ฮะ
ไห้เก่งบ่
บ่ไห้จักเทื่อ
แม่นบ่
บ่ มานี่บ่ได้ไห้อยู่ สามมาสามมื้อบ่ได้ไห้จักเทื่ออยู่
นั่น เห็นบ่ นั่น นั่น
ว้าว ว้าว
มึงทวงปุ๊บไห้เลย เห็น
บ่ไห้ บ่ไห้
เหรอ
บ่ได้ไห้เด้นี่
เหรอ อันนี้หัวสติ หัวบ่นี่หรือยังไง เออ เอาใส่แล้วมันคือบ่มาแพ็คนี่ให้นี่ กินเนี่ย บอก
มาสิไห้จักเทื่อ บ่เคยไห้เด้
วิ ฮู้จักความคักหมาน้อย วิ ผู้ให้แท้สู จักผู้ใดวะ
นี่เห็นบ่
ผู้ใดผู้ให้แท้ เออ ผู้ให้แท้ หมาน้อยเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อลุงหนุ่มสิไปหาเด้อลูก เดี๋ยวมื้ออื่นลุงหนุ่มไปหาเด้อ ลูกใคร ลูกใครจ้านั่นเด้ครับนั่น พ่อมันยืนโคโมหมาอยู่นี่ <laughs> เออ เออ
โอ้ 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 โอ้
ไหนจะลูกเด็กชายอันก้องวายุนะครับ ลูก
ยิ้มแล้วบ่
วายุ เป็นตาแล้วตาเนี่ย ก้องวายุ
พี่น้องก็ได้เป็นพ่อใหญ่แล้ว
น้องก้องเฮ็ดธุระนะครับ
แม่นครับผม มาเฮ็ดธุระให้ลูก เลยบ่ได้ไปงานนำหมู่
ลุงหนุ่มไป
เอาละพ่อใหญ่หนุ่มซ้ำนี่ละ
ลุงหนุ่มไปหาอั่งเปา โอเค โอเค กดมา
โอเค
เดี๋ยวมื้อไปหา
โอเค เจอกัน
โอเค เค เค คักคัก ดีใจ อีหยังเนี่ย ยืนอีหยังนะ อะไร คืออะไรอ่ะ แม่น้องใบเฟิร์น ยืนเอียงนะคืออะไร งง เป็นตานุ่มแล้วพะนะโอ้ยพี่สำดิดสิมาเป็นตาหยังเขาเป็นลุงเขา <laughs> เจ้าโว้บาปไปเด้อ เห็นว่ากระไดเห็นว่าเขาเป็นพ่อใหญ่แคบหมูกระไดสาวอุบลสวัสดีครับ มึงเทียนมูเจ้าพากันพิมพ์กันให้ข่อยเข้าใจนำแหน่ข่อยอ่านยากค่ะนั่งเทือกระได คือจังพากันเข้าใจแต่ผู้เดียวไหมพี่ปู้คนอุดรสวัสดีครับพี่ อะไรนี่ พี่อะไรทันติทา ไทตียาเหรอหรืออะไรนะโอ้ยตายแล้วผู้ขากันสายตา สวัสดีนะคะสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยเด้อ เจ้าว่าไอ้กล้องเล่ายืนเฮ็ดหยังนะโอ้เฮ็ดโคโมหมา <laughs> มันเป็นภาษา ที่ตลกเขาเว้ากันเฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดหยังว่าตาบ่เมินเบิ่งตียืนโคโมหมาอยู่เขาสิมักลงซี่ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอ่ยหยังวะถ้าเป็นภาษาไทยมันต้องพูดคำว่าอะไรนะ ว่าจักถ้าภาษาไทยข่อยกับ แปลบ่ออกแต่ว่าคันภาษาอีสานก็ยืนโคโมหมา <laughs> พี่ปนัดดาสวัสดีครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ยืนโคโมหมาฮะนะ อีหยังประมาณนี้ เนาะ ไปปักตะกร้าไม่ปักตะกร้าหรอคะ <laughs> ยืนอยู่เฉยๆบอฉัน <laughs> ก็แมนบอยืนเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปักอยู่พี่แต่ว่าไม่รู้มีใครอยากจะซื้อหรือเปล่าไงบางทีปักตะกร้าบ่อยก็กลัว FC ว่าโอ้ยเอียงกับขายของเอียงกับขายของสีเว้าหยังกับบ่เว้าสีว่าอีกละ กดติดตามเจ้าเลยเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับพี่แม่น้องใบเฟิร์นเด็กสีชมพูเนาะ เด็กสีชมพูนี่หมายถึงอำเภอสีชมพูใช่ไหมพี่ ถูกไหมหนุ่มเข้าใจถูกไหม เนาะก็ นะครับวันนี้นะครับทาง หน่วยงานเนาะแมนจ่าสันโอเค ที่ทางค่ายเพลงเราได้อัพลงไปก็คือทางหน่วยงานราชการเนาะ ของทางขอนแก่นนะครับเพิ่นก็ติดต่อเข้ามา ว่าเราจะมีการทำกิจกรรม1 2 3 4นะ พี่กระต่ายสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เลยมี นะครับหนังสือเข้ามาแจ้งที่ โตเกียวมิวสิกนะครับวันเมื่อวันนี้แหละนะครับเมื่อเช้านี้ เนาะก็ได้รับทราบกันไปก็เลย ส่งตัวแทนไปคุยนะครับในการ ดูว่าจะเป็นงานแบบไหน จะวางโครงงานหรือสเกลงานแบบไหนก็ให้น้องโกกิเป็นตัวแทนไป แม่แซมเจ๊เดี่ยวไป ผมกับคุยงานต่อกับบอร์ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็วางแผนงานเยอะแยะวันนี้ ไปคาเฟ่มา ไปคาเฟ่ได้แคบหมูมาแล้ว อร่อยจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ปนัดดาเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ปนัดดานะครับ คือวันนี้นะครับ ประชุมใหญ่ ประชุมยาวด้วย ด้วยการวางแผนงานหลายเรื่อง มีแต่เรื่องราวดีๆ ไหม ก็มีแต่เรื่องราวดีๆ ที่เราจะพัฒนาบริษัท